ชาวเน็ตฟาดรอบสองหลังแน็กชาลีให้สัมภาษณ์คบ สาม ปี เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำให้แฮชแท็กเก๋ไก๋พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเลยล่ะค่ะ หลังพระเอกหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์ออกมาเปิดใจถึงปมเลิกรากับยูทูบเบอร์สาวคนดังเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์รอบที่สองเพราะรอบที่แล้วมีดราม่าแน็กจึงต้องออกมาพูดอีกครั้ง แถมยังบอกเลยว่าจริงๆหลายคนคิดว่าผมเพิ่งเปิดตัว ผมคบกันมานานแล้วอีกห้าเดือนก็จะครบสามปีแล้วซึ่งจากประโยคนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนไม่พอใจหนักมาก เพราะมองว่าพูดแบบนี้จะทำให้คนเข้าใจผิด และทัวร์ลงฝ่ายหญิงได้ เนื่องจากเก๋ไก๋เลิกกับแฟนเก่าในปี หกสี่ หลายคนจึงโต้กลับเลยว่าช่วงหลังที่เลิกกัน น่าจะจีบหรือเรียกว่าคุยมากกว่า เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ หลงตัวเองมาก เก๋เพิ่งเลิกกับแฟน แค่คุยคุยมั้ง แล้วมาพูดทิ้งระเบิดแบบนี้ ผู้หญิงก็โดนเข้าใจผิดไปดิคือเป็นอะไรเราไม่ขอสนับสนุนผู้ชายคนนี้อีกต่อไป คบคือคบทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ตามจีบเขาแล้วมโนว่าคบสามปี แฮชแท็กเก๋ไก๋สงสารเก๋ไก๋เลย ทำไมอ่านแล้วไม่รู้สึกว่าตรงๆอ่ะ เหมือนโยนระเบิดหาผู้หญิงมากกว่า อยากเอาชนะไปเพื่ออะไร แล้วได้อะไร งง คนก็ไปหาแล้วตั้งคำถามต่อว่า ตอนนั้นผู้หญิงเลิกกับแฟนเก่าหรือยัง แอบคุยหรือเปล่า ผู้หญิงโดนด่าเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็กเก๋ไก๋ พูดให้ตัวเองดูน่าสงสาร พูดให้ทัวร์ไปลงฝ่ายหญิงมาก สามปีอะไรก่อน คบกันแค่ช่วงวันแม่นี่เอง สามเสียเสียหายหาย คนอื่นเขาไม่รู้ก็เข้าใจผิดหมด จีบมาสามปี เท่ากับไม่ได้คบกันแล้ว พูดเองแท้ๆว่าเสียดายที่ได้คบกันแค่แป๊บเดียว นับได้ห้าเดือนน่ะ หรือเขานับชาติที่แล้วด้วยอะเปล่า เอาอะไรมาสามปี งง อุ้ยเรียกได้ว่าแฮชแท็กเก๋ไก๋ตอนนี้เดือดมากเลยแหละค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างมีขอบเขตด้วยนะคะ